อ่าเรามาคุยเรื่องการการวัดปริมาตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าวันก่อนเราถึงตรงนี้ กลัวครูก็กลัวว่าเราจะลืมเพราะแค่เรียนได้ชั่วโมงเดียวเองนะคะ อ่าการวัดปริมาตรนะคะ เราก็ได้เรียนบ้างแล้วเมื่อวันก่อน ทีนี้ ก่อนที่เรา จะมีการเปรียบเทียบปริมาตรของเหลวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ เราก็มาดูก่อน พิจารณาการตวงนะคะ การตวง จากวันก่อนนี้เราได้ตวงน้ำเมลอน เราตวงน้ำเมลอน น้ำเมลอนอยู่ในกล่อง นะคะ ในกล่องนี้ เป็นน้ำเมลอน เสร็จแล้วเราจะเทน้ำเมลอนลงในแก้วนะคะ เทน้ำเมลอนลงในแก้ว เราจะได้ว่า เราจะได้แก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ แก้วที่ห้า เราจะได้ว่าเราตวงได้กี่แก้วคะลูก ตวงได้กี่แก้ว ตวงได้กี่แก้วคะ
ห้าแก้วค่ะ
อ่า เราตวงได้ห้าแก้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้ปริมาตรนะคะ เราจะได้ปริมาตรของน้ำเมลอน ลูกจะได้ปริมาตรของน้ำเมลอน อ่า เราจะได้ว่า น้ำเมลอนในกล่องนะคะ มีปริมาตร เท่ากับห้าแก้ว ปริมาตรของน้ำเมลอนนะคะ อ่าดูต่อนะคะ อันนี้เป็นน้ำนะคะลูก เป็นน้ำในขวดน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำเปล่า เราจะเทใส่แก้วเหมือนกันนะคะลูก เราจะเทใส่แก้ว อ่าลูกช่วยกันนับนะคะ ว่าได้กี่แก้ว แก้วที่ อ่าเราเทใส่แก้วนะคะ เอาน้ำเปล่าเทใส่แก้ว อ่า อันนี้คือน้ำเปล่านะคะลูก อ่า น้ำเปล่า น้ำเปล่าเราเทใส่แก้ว แก้วที่หนึ่ง อ่ะช่วยกันนับค่ะ ช่วยกันนับ แก้วที่หนึ่ง ต่อไป แก้วที่ สอง เปิดกล้องด้วยนะคะลูก ลูกเปิดกล้องด้วย แก้วที่ สาม เปิดกล้องด้วยค่ะ มี มีนักเรียนไม่เปิดกล้อง นุสรินยูเอ่อนุสฟาตินยูโซ เปิดด้วยค่ะ เปิดกล้องด้วยนะคะ กำปั้นไม่เคยเปิดเลยซาฮูเบลเปิดด้วยค่ะ ใครที่ไม่เปิดกล้องเปิดด้วยนะคะคุณจะได้รู้ว่าเราเรียนอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นน้ำเปล่าเราจะนับนะคะ ลูกช่วยกันนับ นักเรียนที่ไม่เปิดกล้องอ่ะเปิดด้วยค่ะ ลูกช่วยกันนับนะคะนับ น้ำเปล่าใส่เทใส่แก้วนะคะลูก อ่ะนับใหม่ อ่ะเริ่มใหม่เราจะเทน้ำเปล่าใส่ในแก้วนะคะ เราจะได้แก้วที่หนึ่ง อ่ะนับดู แก้วที่สอง
สอง สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เราจะได้เราตวงได้ว่ากี่แก้วคะลูก
หก
อ่าเราตวงได้หกแก้ว หรือเราจะบอกปริมาตรของน้ำเปล่านะคะ ปริมาตร อ่า น้ำในขวดนะคะก็คือน้ำน้ำในขวดก็คือน้ำเปล่านะคะ มีปริมาตร เท่ากับหกแก้ว อ่าน้ำในขวดมีปริมาตรเท่ากับหกแก้วนะคะ อันนี้ อ่าลูกดูตรงนี้ อันนี้ อันนี้เป็นหนังสือของสสวทนะคะ เขาบอกว่าพิจารณาการตวงของเหลว โดยใช้แก้ว ที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกัน นะคะ พิจารณาการตวงของเหลวโดยใช้แก้ว ที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกัน อันนี้เขาตวงอะไรคะลูก เขาตวงอะไรคะอันที่หนึ่งนี่ตวงอะไรคะ ตวงอะไรคะลูก
ส้มหรือว่าน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดอ่าน้ำสับปะรด เขาตวงน้ำสับปะรดจากขวด ได้กี่แก้วคะ ได้ อ่ะใครนับได้หนึ่งแก้วสองแก้ว สามแก้วสี่แก้ว ห้าหกเจ็ดแปดแก้วได้แปดแก้วเพราะฉะนั้นปริมาตรก็คือปริมาตรของอะไรคะปริมาตรของน้ำสับ
ปะรด
สับปะรดก็คือน้ำสับปะรดในขวด นะคะในขวดนี้น้ำสับปะรดในขวดนี้นะคะ มีปริมาตรเท่ากับ กี่แก้วคะลูก
แปด
แปดแก้ว
แปด แก้วค่ะ
อ่า ดูมาดูข้อที่สอง ดูข้อที่สอง เราตวงน้ำมะมะเขือเทศนะคะ ตวงน้ำมะเขือเทศจากเหยือก อันนี้เขาเรียกว่าเหยือกนะคะ ตัวนี้เหยือก ที่บ้านนักเรียนมีนะคะ มีไหมคะ
มี
มีนะคะ เหยือก อ่า
ค่ะ
น้ำมะเขือเทศนะคะ อยู่ในเหยือก แล้วก็เทใส่แก้ว เทปรากฏว่าได้กี่แก้วคะลูก กี่แก้ว
สี่ สี่แก้วค่ะ
สี่แก้วเพราะฉะนั้นปริมาตรที่ได้ก็คือเป็นปริมาตรของน้ำอะไรคะ
น้ำ
ปริมาตรของน้ำมะเขือ
มะเขือเทศปั่นค่ะ
เทศ ในเหยือกใช่ไหม ปริมาตรของน้ำมะเขือเทศในเหยือกก็เท่ากับกี่แก้ว
สี่แก้วค่ะ
สี่แก้ว อ่า ต่อไปเป็นน้ำอะไรคะลูก ตวงน้ำอะไรต่อ
ส้มค่ะ
น้ำส้มนะคะ เป็นตวงน้ำส้มจากโถแก้วนะคะ อันนี้คือโถแก้ว อ่า อันนี้เขาเรียกว่าโถแก้ว อ่า อันนี้เป็นโถโถแก้วนะคะ น้ำส้มในโถแก้วมีปริมาตรเท่ากับทั้งหมดกี่แก้วคะลูก
สิบห้าแก้วค่ะ
กี่แก้วคะ
สิบห้าแก้วค่ะ
สิบห้าแก้ว เรานับเป็นไหม หนึ่งแก้ว สองแก้ว สามแก้ว สี่แก้ว ห้าแก้ว หกแก้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแก้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า เรานับได้สิบห้าแก้วนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเรียกว่าน้ำอะไรคะในโถ อันนี้เป็นปริมาตรของอะไรคะลูก
น้ำส้มค่ะ
อ่า ปริมาตรของน้ำส้ม ปริมาตรของน้ำส้มในโถแก้วก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะลูก
สิบห้าแก้วค่ะ
สิบห้าแก้ว ในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกัน โถแก้ว โถแก้วก็มีความจุ อ่า ถ้าเป็นโถแก้วเราจะบอกว่าโถแก้วมีความจุสิบห้า อ่า มีความจุเท่าไหร่คะ ของ มีความจุของน้ำ น้ำส้มก็คือสิบห้าแก้ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โถแก้ว โถ โถแก้วมีความจุ โถแก้วมีความจุ เออ โถแก้วมีตะลุน้ำส้ม ความจุของน้ำส้ม ก็คือสิบห้าแก้ว ถ้าความจุเราจะ จะพูดใน ใน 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 ในภาชนะนะคะ ภาชนะนี้จุเท่าไหร่ อ่ะ อย่างข้อที่สอง เหยือกน้ำข้อที่สองนี่ ข้อที่สองลูก ข้อที่สองเหยือกเหยือกนี้ จุน้ำมะเขือเทศ เหยือกนี้มีความจุของน้ำมะเขือเทศก็คือสี่แก้ว ถ้าเป็นภาชนะเขาจะเรียกว่าความจุ นะคะ อ่า เหมือนกับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งก็คือเป็นขวดใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเป็นขวด
ใช่ค่ะ
อ่าปวิสาดูจอนะคะลูก ดูจอใครไม่เปิดกล้องก็เปิดด้วย ข้อที่หนึ่งก็คือ ขวดขวดเนี่ย มีความจุน้ำสับปะรดก็คือแปดแก้ว นะคะ ถ้าปริมาตรเราจะพูดถึงน้ำสับปะรด น้ำมะเขือเทศ น้ำส้ม ถ้าเป็นภาชนะเขาเรียกว่าความจุภาชนะนี้จุเท่าไหร่มีความจุเท่าไหร่ นะคะ ทีนี้ มันจะมีใบงานที่เท่าไหร่ลูก ใบงานที่เท่าไหร่ ที่ครูให้ทำอ่ะใบงานที่เท่าไหร่คะลูก
ใบงานที่สิบหกค่ะ
ใบงานที่สิบหก ใช่ไหมคะ คือถ้าเป็น ใบงานที่สิบหกเขาพูดถึง ถึงอะไรคะลูก ใบงานที่สิบหก พูดถึงความปริมาตรกับความจุใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก ก็พูดถึงปริมาตรกับความจุ อ่าข้อที่หนึ่งเขาว่ายังไงคะใบงานที่สิบหก ข้อที่หนึ่งเขาว่ายังไงคะ ก็ให้ใส่ปริมาตรให้ลูกเติมปริมาตรหรือว่าความจุใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่าให้เติมปริมาตรหรือว่าความจุ ใครยังไม่ทำอีกคะ อ่าทำแล้วให้เติมปริมาตรหรือความจุข้อที่หนึ่งเขาพูดถึงอะไรคะลูก ข้อที่หนึ่งเขาพูดถึงอะไรคะ แป๊บหนึ่งนะคะ